พูดแบบสดๆไปเลยนะถ้าจะตายถ้าจะทำนะก็จะเป็นแบบเนี้ยพูดคุยแบบนี้ไป แล้วก็ ใช่ ก็ action cam 1ตัวแล้วก็มีไมค์สักหนึ่งอันเนาะสัก2อันอะไรเงี้ยเผื่อแบบไปพูดคุยกับใครให้เขาติดไมค์แล้วเขาคุยกับเราอย่างเงี้ย <laughs> คิดไว้แล้วก็ นั่นแหละกล้อง360แล้ว action cam ตัวหนึ่ง แล้วก็ต้องมีโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวอีกใช่ป่ะแล้วเพื่อเวลาเรามาลงคลิปอะมันไฟล์มันเป็นไฟล์แบบ ไฟล์ไม่โน้ตบุ๊กก็คอมอย่างเงี้ยบางทีเราใช่ป่ะตัดคลิปตัดอะไรลงไปเนาะงั้นนะต้องมีหนึ่งตัวแต่โน้ตบุ๊กมันก็จะพกไปได้ด้วยไงใช่ป่ะ แล้วก็ นั่นแหละมอเตอร์ไซค์นั่นแหละโอ้โหใช้งบมากเลยต้องค่อยๆเริ่มไง แต่เราคิดแล้วว่าเราจะเริ่มแล้วนะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ทำฝันจะสำเร็จเมื่อไหร่ก็มาลุ้นเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันแล้วก็ <laughs> ใครถ้ามีงบมีทุนอะไรก็ ซุปเปอร์ Thanks ได้เนาะเผื่อจะสานฝันกันเราจะได้แบบ ใครที่ไม่ได้ไม่ออกมาข้างนอกไม่ได้ต่อก็จะเป็นคนที่เป็นตัวแทนของหมู่บ้านจะพาไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้แล้วก็พาไปดูที่นู่นที่นี่ที่อะไรอย่างงี้ ก็จะไม่ฟุ่มเฟือยหรอกก็จะไปให้มันครบตามสไตล์แบบตามสไตล์เราอะเนาะสบายสบายสไตล์เราเขาผมไปละ แค่มาพูดคุยให้ฟังว่าเรามีความฝันแล้วเราก็ร่างแบบคิดไว้ในหัวแล้วว่าเราอยาก จะทำยังไงเนาะคืออยากไปให้ครบว่ะ ชาติหนึ่งชีวิตหนึ่งเนาะ ทำให้ได้ครับผมขอให้มันทำให้ได้ ได้ไม่ได้ก็ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมครับผม อันนี้โคตรฉ่ำ ไปแล้วครับ ไว้รอเขาโตกว่านี้หน่อยก็จะได้ไปด้วย เขาเพิ่งก็ยังไม่3 ขวบเลย3 ขวบ27 กันยาเนี่ย ไปไหมหนูอยากไปกับป้าไหม ไปไหม
ไป
ไปโอ้ไปไว้อยากไปกับป้าว่ะ แล้วหนูสานฝัน ป้าต่อด้วยนะถ้าป้าไม่อยู่แล้วหนูก็สานฝันให้ป้าด้วยนะไปให้ครบ77 จังหวัดนะลูกโอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมตอบก่อนดิ โอเคไหม โอเคก่อน
ที่
อ่ะมา bye bye ทางนี้มา bye bye ก่อน
ยาเดีย
ดี
อ่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีเขานะจริงๆเขาก็อยู่ดีๆเขาก็มาเอง
ยาเดีย
ก็ แต่เมื่อมาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูเขาให้ดีนะ
เดียวเนี่ย
ไม่คิดว่าจะมีลูกใช่ไหม โอ้ bye bye อุ๊ย กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอ้โห นั่นแหละค่านมค่าแพมบงค่าแพมเพิร์สไปอยู่เขาหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ดูได้แนวอ้อนขนาดเนี้ยอะ
On
เนอะอ้อนเหรอ เริ่มพูดแล้วช่วงนี้ใครติดตามช่องอยู่เนาะเริ่มจะพูดละพูดช้าหน่อยเด็กบางคนพูด2 ขวบนี่เขาก็พูดเริ่มจะ3 ขวบแล้วเพิ่งจะเริ่มพูดนะพูดบางทีก็ นะตามสไตล์เด็กๆอะครับ เอาละ บาย
ไป
บายดีแจ้ดีแจ้เลยนะ
ไป ยาเดีย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์